นอกจากจะเป็นแม่ของลูกหญิงแล้ว ยังเป็นแม่ของลูกชายด้วย แต่ลูกชายก็น่ารักนะ อินบ็อกซ์มาถามว่า แม่ครับ ผมอยากฝึกใช้ลิ้น สอนผมใช้หน่อยครับ จริงๆ สอนใช้ลิ้นเนี่ยไม่ยากเลยลูกชาย ลูกชายรู้จักเม็ดคลิตอแรดแล้วใช่ไหม ให้ลูกชายพุ่งไปตรงนั้นนะ แต่ตอนพุ่งไปที่เม็ดนั้นเนี่ย ลูกชายอย่าลืมบริเวณด้านข้างด้วย แอเรียทั้งหมดที่เป็นอวัยวะของเขา รวมไปถึงซอกขาด้วย แล้วก็ต้นขาอ่อน แต่เวลาไปที่บริเวณเม็ดละมุดเนี่ย ให้ลูกชายฝึกใช้ลิ้น เขียนตัวอักษร A ถึง Z ในขณะที่ลูกชายกำลังเขียน A ถึง Z บริเวณที่เม็ดละมุดนั้น ให้ลูกชายเนี่ยค่อยๆ ลำเลียงน้ำลายออกมาทีละเล็กทีละน้อย ไม่ใช่พ่นทุยเข้าไปอย่างนั้นนะ ค่อยๆ ลำเลียงออกมา ค่อยๆ ลำเลียงออกมา ให้มันรู้สึกชุ่มชื่นตลอดเวลา แล้วก่อนจะไปหน้างานลูกชาย ลูกชายเอาขนมบิสกิตอันนึงมาลูก แล้วก็อังใส่ลิ้นตัวเองไว้ ฝึกเขียนตัว A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก เรียงไปจนถึง Z นี่คือการฝึกฝนการใช้ลิ้นของลูกชาย แล้วเวลาไปถึงหน้างานเนี่ย มันจะได้ไม่มางุมมางาหลา เขียน A ให้ถึง Z ไม่ทันถึง Z หรอก อีลูกหญิงบางคนน่าจะเสร็จตั้งแต่ตัว D แล้ว พอถึง Z เผลอๆ เสร็จห้ารอบ แต่ทำดีๆ นะลูก อย่าไปเผลอกัดของเขาแล้วกัน ของมันต้องใช้งานต่อวันรุ่งขึ้น